ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แม่สีนวล โอ้ อยู่ในมุมในๆ พร้อมขันน้อย ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นวล อหย่างน้อค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สีนวล โอ้ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่สีนวล ขอนแก่นค่ะ ขอนแก่น น่ารักมินิ บ่ได้เบิ่งราคาว่าจักบาทมินิ 30 ค่ะ 30
30 บาท
ถ้วยนี้ 30 บาทค่ะ ถ้าใหญ่ขึ้นมาสิเป็น 55 บาท เดี๋ยวมาแล้ว เหลือ
คุณอาวุธเตรียมพร้อม
ได้มาแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ขนาดยังบ่กินยังหน้าบานขนาดนี้ โอ้ค่ะ มาแล้วหมูสเต็ก ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยว ห่อกลับบ้านนึง ครบแล้วค่ะ ของกิน